สวัสดีทุกท่านนะครับ ขออนุญาตมาเล่าถึงเรื่องของ Web3 นะครับ Sustainable Web3 Gaming Platform นะครับ หรือก้าวสู่เกมเว็บ 3.0 อย่างยั่งยืนนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำบริษัท คับเพลย์ นะครับ ก็เป็นบริษัทที่เราทำแพลตฟอร์มชื่อว่า Astronize ส่วน Astronize จะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ทราบว่าที่เห็นอยู่นี่มีท่านใดคุ้นๆไหมฮะว่าท่านเคยมีประสบการณ์ร่วมกันกับเกมเหล่านี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับกับเกมพวกนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คงจะพอรู้จักนะครับ ชื่อเกมเหล่านี้เนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ฮิตมากเลยในช่วงปีที่แล้วนะครับ โดยเราเรียกว่า GameFi นะครับ หรือเกมบวกกับ Decentralized Finance นะครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็ย่ำแย่นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าบล็อกเชนนะครับ ทุกท่านมางานนี้คงทราบว่าบล็อกเชนคืออะไรนะครับ แน่นอนว่าบล็อกเชนก็คือนะครับโลกของเว็บ 3.0 นะครับ โลกของการทำ Decentralized นะครับ ในสมการนี้นะครับ แล้ว GameFi ล่ะ GameFi เนี่ยนะครับ ก็เป็นเกมที่อยู่บนบล็อกเชนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น GameFi จะเท่ากับเว็บ 3.0 เกมที่วันนี้เรากำลังจะพูดถึงหรือเปล่านะครับ ก็คือเว็บ 3.0 ก็คือเกมที่นำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้นะครับงั้นด้วยสมการที่ว่านี้เนี่ย GameFi เท่ากับเว็บ 3.0 เกมหรือเปล่าคำตอบก็คือมีทั้งใช่และไม่ใช่นะครับ ที่ใช่ก็คือว่าแน่นอนอย่างที่ผมเรียน GameFi ก็เป็นบล็อกเชนเว็บ 3.0 เกมก็เป็นบล็อกเชนแต่เว็บ 3.0 เกมไม่จำเป็นต้องเป็น GameFi เสมอไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น GameFi เสมอไป เกมเว็บ 3.0 นะครับ การเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้อาจจะเพียงเพื่อนะครับนำเอามาทำให้เกิดความโปร่งใสนะครับของไอเทมในเกมนะครับ หรือนำเอามาเพื่อทำให้เกิดการความสะดวกในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ หรือตัวละครหรือไอเทมในเกมในรูปแบบของ NFT โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของการสร้างโทเก้นออกมานะครับ เพื่อเกิดการ earn นะครับ หรือเกิดการเก็งกำไรนะครับ หรือการสร้างรายได้ก็ได้นะครับ เหตุผลว่าทำไมนะครับ GameFi ในปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ นะครับมีปัญหาประสบปัญหา นะครับ ก็เกิดจากนะครับปัญหาอยู่หลายข้อ ข้อแรกนะครับพวกเรารู้นะครับว่า GameFi เนี่ยคุณภาพของ GameFi ยังห่างไกลนะครับจากความเป็นเกม นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับเกมที่ทุกๆท่านเล่นกันอยู่ นะครับเกมที่เล่นอยู่บนมือถือนะครับหรือบน PC ก็ตามเนี่ยถ้านำไปเทียบคุณภาพกับ GameFi จริงๆนะครับเราก็จะพบว่าทั้งในเชิงของ กราฟิกทั้งในเชิงของความลึกทั้งในเชิงของความสนุก นะครับ GameFi ยังห่างไกลนะครับบางเกมเพียงแค่เข้าไปนะครับ GameFi บางเกมแทบจะไม่ได้เข้าไปเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับเข้ามาแล้วก็เปิดเว็บขึ้นมาแล้วก็คลิก2ทีจบนะครับ บางเกมก็อาจจะมีความสนุกบ้างแต่เนื้อหาก็ไม่ลึกเพียงพอที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถอยู่กับเกมได้ นะครับโดยไม่เบื่อ นะครับเว้นแต่ว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่ยอมอยู่กันก็เพราะว่าได้รับผลตอบแทนแต่พอผลตอบแทนน้อยลงความสนุกก็ไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับ คนก็เลิกหายไปเยอะ อันที่3นะครับโมเดลธุรกิจเองเนี่ย นะครับ ไม่ยั่งยืน นะครับรูปแบบทำไมถึงไม่ยั่งยืนก็เพราะว่า GameFi ในอดีตเนี่ยนะครับ มักจะใช้วิธีการระดมทุนเสร็จแล้วให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นนะครับเล่นเสร็จแล้วให้ผลตอบแทนหลังจากนั้นก็ไปชักชวนคนใหม่เข้ามาเล่นนะครับให้มาลงทุนแล้วก็เอาผลตอบแทนเนี่ยกลับไปจ่ายคนที่ลงทุนก่อน นะครับปัญหาก็คือว่ารูปแบบนี้เนี่ยมันก็ดูจะคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่ นะครับ นั้นแน่นอนนะครับ GameFi ก็เลยจึงถูกมองว่ามันเป็นเครื่องมือในการเก็งกำไรเก็งกันใหญ่เลยปีที่แล้ว นะครับ สุดท้าย ความน่าเชื่อถือของโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่เราเห็นนะครับเราไม่ทราบด้วยซ้ำว่าใครคือผู้พัฒนานะครับก็มักจะใช้อวตารนะครับเป็นตัวนะครับ บอกว่า เขาเป็นใครแต่จริงๆแล้วตัวจริงเป็นใครไม่มีใครทราบนะครับ เรามาเทียบกับเกมในยุคปัจจุบันนะครับยุคที่เราเรียกว่าเป็นเว็บ 2.0 เกมกันก่อน นะครับ ยุคเว็บ 2.0 เกมเนี่ยมันเกิดมานะฮะ ไม่น้อยกว่า 30-40 ปีแล้ว นะครับจนปัจจุบันเนี่ยมูลค่าตลาดของเว็บ 2.0 เนี่ยไปถึง 180,000 ล้านเหรียญ นะครับ และมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นทุกปีถ้าเรา ดูกราฟทางด้านขวามือเนี่ยนะฮะท่านก็จะเห็นว่านะครับตลาดเกมเนี่ยนะครับในภาพรวมเนี่ยเติบโตขึ้นโดยตลอดในช่วง 3-40 ปีที่ผ่านมา นะครับใน ภูมิภาคเราเองนะฮะใน Southeast Asia เนี่ยเรามีมูลค่าตลาดเกมเนี่ยถึง 5,000 นะครับล้านเหรียญ นะครับก็ที่คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณสัก มากกว่า เกือบ 200,000 ล้านนะฮะมูลค่าเกือบ 200,000 ล้านเรามีผู้เล่นเกมใน เว็บ 2.0 เนี่ยในภูมิภาคเราเนี่ย111 ล้านคน นะครับ ด้วยเทคโนโลยีเว็บ 3.0 แน่นอนนะครับเราเชื่อว่ามันคือเทคโนโลยีแห่งอนาคต นะครับเราเชื่อว่าเว็บ 3.0 เกมจะมาแทนที่เว็บ 2.0 นะครับแต่หนทางนะครับคงยังต้องอีกยาวไกลนะครับหนทางนี้ยังคงต้องฝ่าฟันอุปสรรค นะครับกว่าเว็บ 3.0 เกมเนี่ยนะครับจะได้รับการพัฒนานะครับและจะได้รับการยอมรับทั้งในแง่ของนะครับความรู้ความเข้าใจของผู้เล่นนะครับ ทั้งในแง่ถึงความการเข้าถึงนะครับลองนึกสภาพว่านะครับคนที่จะเข้าไปเล่นเกมสักคนหนึ่งอยากจะเข้าไปเล่นเพื่อความสนุกเนี่ยแต่ต้องมาเรียนรู้ว่าอะไรคือ wallet อะไรคือคริปโตจะไปหาซื้อคริปโตเนี่ยต้องทำกระบวนการ eKYC เยอะแยะมากมาย นะครับแต่เกมในเว็บ 2.0 เนี่ยอยากจะเล่นดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยเพราะฉะนั้น เว็บ 3.0 เกมก็ยังคงมี barrier นะครับหรือมีความยากในการเข้าถึง ตัวเทคโนโลยีเองนะครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เว็บ 3.0 เองหรือเทคโนโลยีบล็อกเชนเองก็ยังไม่ได้รองรับนะครับ ธุรกิจเกมได้ดีเพียงพอนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการทำ transaction เวลาท่านก็คงทราบว่าบล็อกเชนมีเรื่องของเวลาในการทำการ transaction นะครับถ้าเทียบกับ เราเล่นเกมเนี่ยนะครับมีคนเข้าไปเล่นพร้อมๆกันหลักหมื่นหลักแสนคน นะครับใน1 transaction ใน1วินาทีเนี่ยมี transaction ที่ต้องทำเนี่ยเยอะมากนะครับเราเล่นเกมเนี่ยเราบอกเรา ping นะครับเราเล่นกันเป็น millisec นะครับจำนวน transaction นะครับบน database นี่เยอะมากแต่ว่าบล็อกเชนในปัจจุบันเทคโนโลยีปัจจุบันยังไปไม่ถึงตรงนั้น นะครับแล้วก็สุดท้ายโมเดลธุรกิจเองนะครับของเว็บ 3.0 เนี่ยนะครับยังไม่ชัดเจนนะครับเราก็เห็นมาแล้วว่า ในปีที่แล้วนะครับ GameFi ก็เป็นหนึ่งใน ธุรกิจหรือโมเดลธุรกิจที่ ยังต้องอาศัยการตกผลึกนะครับต้องอาศัย การปรับจูนนะครับอีกพอสมควรนะครับไปถึงจุดที่เว็บ 3.0 จะเข้ามาทดแทน นะครับ เกม 2.0 นะครับ สิ่งที่วันนี้เราทำได้นะครับ และ Astronize เราพร้อมนะครับที่จะ นำเว็บเกม 2.0 เนี่ยเข้าสู่โลก 3.0 อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่านะครับ เว็บ 2.0 เกมเนี่ยยังมีคุณภาพแน่นอนคุณภาพดีกว่านะครับแล้วกว่าเว็บ 3.0 เนี่ยจะตามทันเนี่ยผมเชื่อว่าต้องใช้เวลาถึง 2 ถึงอย่างน้อย 3 ถึง 5 ปีแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมดีๆ 1 เกมเนี่ยใช้เวลาพัฒนากัน 2-3 ปี บางเกม 5 ปียังไม่เสร็จ นะครับแต่เรามีเกมเว็บ 2.0 อีกเยอะแยะมากมายในตลาดที่หากเราเอามานะครับปรับ แต่งนะครับเกมปรับแต่งโมเดลภายในเกมนะครับรวมถึงนะครับ integrate เข้ากับเทคโนโลยีของบล็อกเชนผ่านแพลตฟอร์มนะครับที่ Astronize นะครับเราสร้างขึ้นนะครับก็จะเกิดรูปแบบโมเดลธุรกิจนะครับที่เราเรียกกันแล้วก็หลาย ๆ ท่านก็คุ้นว่า Play and Earn นะครับคือหมายความว่าเรานำความสนุกเราโฟกัสที่ความสนุกของเกมนะครับผนวกเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับก่อให้เกิด ความสามารถในการ earn นะครับหรือในการสร้าง reward ผลตอบแทนให้กับผู้เล่น แต่ไม่ใช่เรื่องหลักนะครับเรื่องหลักคือสาระของมันคือการที่เข้าเล่นไปเพื่อความสนุก นะครับบวกกับนะครับ ความน่าเชื่อถือของโปรเจกต์นะครับว่าเรานะครับมีความมั่นคงนะครับ Astronize นะครับเป็นใครเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้คือรูปแบบเปรียบเทียบระหว่างโมเดลนะครับเว็บ 2.0 เปรียบเทียบ GameFi นะครับที่เราเรียกว่า play to earn นะครับก็คือเรียกว่า earn first นะครับบางคนเขาเรียกว่า earn first ก็คือว่าโฟกัสเรื่องการ earn มาก่อนเลยนะครับกับโมเดลที่เรากำลังเรียกว่าเป็น Hybrid 3.0 นะครับ Hybrid Web 3.0 นะครับหรือเรียกว่า Play and Earn นะครับ แน่นอนนะครับลองเปรียบเทียบดูก็คือว่าในโมเดลรูปแบบธุรกิจ 2.0 นะฮะเกมดั้งเดิมเนี่ย เราก็จะเน้นจุดขายก็คือความสนุก นะครับขายคอนเทนต์เป็นหลัก แต่พอมารูปแบบ GameFi จะเปลี่ยนจากการขายคอนเทนต์ไม่โฟกัสละไปโฟกัสเรื่องการเก็งกำไร โฟกัสเรื่องการลงทุน นะครับแต่เว็บ 3.0 ไฮบริดเนี่ย นะครับเราเอาความสนุก นะครับมาบวกกับ ความสามารถในการ earn นะครับหรือการได้รับรางวัลตอบแทนจากการเล่น นะครับ คุณภาพของเกมในเว็บ 2.0 คง No doubt นะครับ no question นะครับ แต่ GameFi นะครับคุณภาพยังต่ำอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนไปแล้ว แต่พอเรามาทำเป็น Hybrid Web 3.0 นะครับ เราก็ได้เกมที่มีคุณภาพสูงของเว็บ 2.0 เข้ามานะครับ โมเดลธุรกิจนะครับ รูปแบบโมเดลธุรกิจของเกมดั้งเดิมก็คือผู้พัฒนานะครับ หรือผู้ให้บริการเนี่ยเปิดเกมมาแล้วให้คนเล่นฟรี แล้วเข้ามาจ่ายเงินจับจ่ายใช้สอยในเกมนะครับ สร้างรายได้หลักจากการขายไอเทมในเกม แต่ GameFi นะครับผู้เล่นจะต้องลงทุนก่อน ก่อนจะเข้าไปเล่นอาจจะต้องซื้อ NFT ก่อน แล้วก็หวังว่าเมื่อเราเข้าไปเล่นแล้ว เราลงทุนไปแล้วจะได้ผลตอบแทนนะครับ ในขณะที่โมเดลนะครับ Hybrid Web 3.0 ซึ่งเป็นโมเดลที่เรานะครับวันนี้เนี่ยเรากำลังทำอยู่ก็คือว่าเราเอาเกม 2.0 มาให้เล่นฟรีนะครับ รายได้หลักของผู้พัฒนาหรือผู้ให้บริการก็ยังคงอยู่ที่การขายไอเทมนะครับ แต่มีการจัดสรรรายได้บางส่วนคืนกลับให้กับผู้เล่นนะครับ ความเป็นเจ้าของนะครับในรูปแบบเกม 2.0 ดั้งเดิมนะครับ ผู้พัฒนาเป็นเจ้าของไอเทมนะครับ ผู้เล่นไม่มีสิทธิ์ในสินทรัพย์ใด ๆนะครับ แต่พอเป็น GameFi แน่นอนมันกระตรงกันข้ามเลยนะครับ ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าความเป็นเจ้าของอยู่ที่ผู้ถือ NFT นะครับ เว็บ 3.0 Hybrid นะครับ ก็คือนะครับความเป็นเจ้าของในเชิงของ NFT ก็ยังอยู่ที่นะครับคนที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงก็คือคนที่ซื้อนะครับ อิสระในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์แน่นอน ถ้าเราอยู่เล่นเกม 2.0 เนี่ยนะครับการแลกเปลี่ยนไอเทมในเกมระหว่างผู้เล่นก็อาจจะยาก หากเกมนั้นไม่มีตลาดรองในการซื้อขายนะครับ แล้วก็ในการซื้อขายก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการโดนโกงกันโอนเงินกันแล้วไม่ได้รับของนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่มากมายนะครับ บวกกับในขณะที่ GameFi นะครับ GameFi จะมีตลาดรองหรือเรียกว่า secondary marketplace เนี่ยในการรองรับการซื้อขายมันทำให้ผู้เล่นสามารถแลกเปลี่ยนสินทรัพย์กันได้นะครับ พอมันเป็น Hybrid Web 3.0 นะครับ ก็เช่นเดียวกันเราก็มีตลาดที่จะให้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้อย่างอิสระนะครับ ช่องทางของรายได้นะครับ traditional game ก็จะมาจากเงิน fiat ก็คือใช้เงินจริงในการซื้อ ส่วน GameFi ก็จะเป็นพวกคริปโตนะครับ ส่วน Hybrid Web 3 นะครับ ผู้เล่นเลือกได้ จะใช้เงิน fiat ก็ได้ จะใช้คริปโตนะครับในการเข้าเล่นซื้อไอเทมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนสุดท้ายแล้วก็การจัดเก็บข้อมูลก็นะครับระบบที่เป็น Centralized นะครับ 2.0 ก็เก็บอยู่ที่ผู้ให้บริการหรือผู้พัฒนา ส่วน GameFi นะครับ อันนี้อยู่บนบล็อกเชนก็มีความโปร่งใสนะครับ Hybrid Web 3 นะครับ ก็บางส่วนก็อยู่บนบล็อกเชนนะครับ พวกไอเทมต่างๆ ก็อยู่บนบล็อกเชนนะครับ การตอบแทนนะครับ เว็บ 2.0 รายได้ทั้งหมดนะครับที่ผู้เล่นเติมไปเสียเงินไปผู้พัฒนาหรือเจ้าของได้หมด นะครับ GameFi นะครับรายได้ถูกกระจายไปยัง stakeholder หรือผู้ลงทุนผู้พัฒนาผู้เล่นนะครับทุกคนได้หมดนะครับเช่นเดียวกันกับ Hybrid Web 3 ก็เป็นการแบ่งปันนะครับรายได้กระจายแล้วเรียกว่าเป็น Share Economy นะครับที่จะกระจายไปยัง ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับ Hybrid Web 3เนี่ยหรือเกม Play and Earn เนี่ยนะครับก็ได้รับนะครับการ ตอบรับจากผู้เล่นนะครับตอนนี้ทั่วโลกกระแสนี้กำลังมานะครับซึ่งเรา มีตัวเลขให้ดูว่าเกมที่เปิดในโมเดลแบบ traditional เทียบกับเกมที่เปิดในโมเดล Play and Earn เนี่ยโมเดล Play and Earn สามารถสร้างรายได้เกมเดียวกันนะฮะเปลี่ยนรูปแบบโมเดลแล้ว launch ตามมาทีหลังเนี่ยสร้างรายได้มากกว่า 3 เท่า นะครับในขณะที่เราเรียกว่า retention หรือความสามารถในการรักษาลูกค้า แล้วก็รักษารายได้ไม่ให้ตกเนี่ย นะครับ Play and Earn สามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็รักษารายได้เนี่ยได้ดีกว่าในรูปแบบโมเดล traditional นะครับถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟทางฝั่งขวามือเนี่ยสีเทาเนี่ยนะครับ นี่คือ pattern ของเกมทั่วไปที่มีการเปิดนะครับหลังจากนั้นระยะเวลาผ่านไปรายได้จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่พอเปรียบเทียบกับโมเดลที่เป็นไฮบริดนะครับหรือ Play and Earn เนี่ยยังคงรักษาระดับรายได้ได้อย่างค่อนข้างดี นะครับ คับเพลย์นะครับเป็นใครนะครับหรือ Astronize เป็นใครนะครับเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท Asia Soft นะครับ Corporation จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเกมออนไลน์ในภูมิภาค Southeast Asia มามากกว่า 20 ปี นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีบริษัทเรามีสำนักงานอยู่ใน 5 ประเทศในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็เรามีฐานผู้เล่นมากกว่า 3 ล้านคนนะครับเราเป็นถือว่าเป็นผู้ให้บริการเกมในแนวที่เรียกเป็น RPG นะครับถือว่าเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคนี้ นะครับ ในขณะที่นะครับ partner ของเราอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Bitkub นะครับก็ Bitkub เนี่ยทุกคนก็คงทราบว่า Bitkub ก็เป็น Exchange หรือกระดานเทรดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็มี Market Share ปัจจุบันก็จะมากกว่า 90% นะครับแล้วก็มีคนที่เทรดอยู่บนแพลตฟอร์มของ Bitkub เนี่ยนะครับถึง 2 ล้านคน อันนี้ก็เป็นนะครับ Infrastructure นะครับของ Astronize นะครับว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น full service นะครับเราสามารถทำให้เกมที่อยู่บนโลกเว็บ 2 เนี่ยนะครับสามารถแปลง business model integrate เข้ากับแพลตฟอร์มนะครับโดยผ่านทาง SDK หรือ API ที่เราเตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นผู้พัฒนาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับเราจะเป็นคนที่จะให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของการวาง tokenomic และในเรื่องของการปรับแต่งเกมให้เหมาะสมกับโมเดล Play and Earn นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีนะครับฟีเจอร์หรือมีโมดูลต่างๆ ภายในแพลตฟอร์มของเราที่จะรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นโมดูลที่จะแปลงนะครับไอเทมในเกม หรือเรียกว่า Tokenize ให้มันเป็น NFT หรือแปลงให้มันเป็นเกมโทเก้นเรามี Marketplace นะครับให้สามารถซื้อขายไอเทมระหว่างผู้เล่นกันได้นะครับเรามี Launchpad เรามีฟีเจอร์ของ DAO ให้ผู้เล่นสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการตัดสินชะตากรรมของเกมนะครับหรือ Direction ของเกม เรามีฟีเจอร์ Guild and Scholar นะครับที่ผู้เล่นสามารถสร้าง Community นะครับแน่นอนนะครับระบบแพลตฟอร์มของเราก็จะรันอยู่บน chain นะครับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งเราก็จะสร้างเหรียญของเรานะฮะเราจะมีเหรียญชื่อว่า AST Token นะครับซึ่งเหรียญ AST Token ตัวนี้นะครับก็กำลังเตรียมการในเรื่องของการขออนุมัติ หรือขออนุญาตทำ ICO จากกลตประเทศไทย เพราะฉะนั้นในเชิงความน่าเชื่อถือของโปรเจกต์นะครับอย่างที่ผมเรียนเทียบกับหลายๆโปรเจกต์ในอดีต เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ Astronize เป็นโปรเจกต์ที่นะครับถูกพัฒนาโดยร่วมกันระหว่าง Asiasoft และ Bitkub ซึ่งเราเป็นบริษัทที่เป็นที่รู้จัก บวกกับเราต้องการที่จะนะครับ comply ตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ เราไม่ต้องการที่จะไปตั้งบริษัทที่เกาะที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ว่าเราต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับน่าเชื่อถือนะครับ เรากำลังอยู่ในช่วงขอทำกระบวนการ ICO นะครับเหรียญ AST Token ก็จะถูกสร้างอยู่บน Ethereum Chain นะครับ แล้วก็ Bridge ข้ามไปยัง chain อื่นๆ แน่นอน chain ในประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้น Bitkub นะครับอันนี้ก็จะเป็น AST Token นะครับว่า AST Token เนี่ยนะครับก็จะไปใช้ในการแลกเปลี่ยนเพื่อเข้าไปเล่นเกมนะครับในแต่ละเกมเนี่ยก็จะมี Ecosystem หรือมี Economy นะครับของตัวเองนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกัน โดยแต่ละ เกมเนี่ยก็จะมีเหรียญเกมโทเก้นของตัวเอง นะครับคนที่ต้องการเล่นเกมก็สามารถไปหา AST Token ได้จากกระดานเทรด แล้วก็นำมาแลกกลับ นะครับแลกเป็นตัวเกมโทเก้นเพื่อเข้าไปเล่นเกม เมื่อเล่นเกมแล้วนะครับผู้เล่นได้เกมโทเก้นนะครับกลับออกมาต้องการที่จะแลกเปลี่ยนออกไปเป็นเงินนะครับก็สามารถไปแลกกับ AST Token นะครับแล้วก็นำไปขายนะครับที่ตลาดรองได้ นะครับ ทำไม Astronize นะครับเราถึงบอกว่า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเราจะช่วยทำให้ธุรกิจเกมเว็บ 3.0 เติบโตได้อย่างยั่งยืน นะครับประการที่ 1 AST Token เป็น Utility Token นะครับซึ่ง เราอย่างที่ผมก็เรียนไปแล้วนะครับว่า เราจะมีเกมที่จะเปิดนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับเรามีแผนที่จะเปิดเกมเนี่ยในทุกๆไตรมาสอย่างน้อย 1 เกม นั่นหมายความว่า AST Token จะมี use case นะครับหรือมี utility ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าการที่เราไปลงทุนนะครับหรือไปเล่นเกมสักเกมหนึ่งนะครับแล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไปเกมความนิยมลดลงมูลค่าของเหรียญก็จะลดลงตามไปด้วย ในขณะที่ AST Token เนี่ยนะครับจะมี use case ต่อเนื่องนะครับ มาในอนาคต ข้อ2นะครับเราเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้นะครับในฐานะที่ Asiasoft ก็อยู่ในธุรกิจนี้มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็บวกกับ Bitkub นะครับซึ่งก็แข็งแรงในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถเราสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure ขึ้นมารองรับเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกมในยุคเว็บ 2.0 เนี่ยสามารถ transform นะครับมาสู่ Hybrid Web 3.0 ได้อย่างสะดวก นะครับแล้วก็ข้อ3นะครับเมื่อกี้ผมก็เกริ่นไปแล้วว่า เหรียญ AST นะครับก็มีแผนที่จะ ขอนะครับ ICO ผ่านกลต.ประเทศไทย แล้วก็ list อยู่บนกระดานเทรดนะครับชั้นนำนะครับในอนาคต นะครับ รองรับ chain นะครับก็เมื่อกี้ก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าเราจะอยู่บน Ethereum แล้วก็bridge ข้ามไปยัง chain ต่างๆนะครับ โมเดลธุรกิจของเรานะครับ Hybrid Web 3.0 จะมีโมเดลธุรกิจผสมระหว่าง 2.0 นะครับ ที่ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ารูปแบบโมเดลธุรกิจนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานด้วยตลาดเกม ในเว็บ 2.0 ที่เติบโตมาตลอดในช่วง 3-40 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น แพลตฟอร์มของเราเหรียญของเรานะครับธุรกิจของเรา จะคง อยู่บนรายได้หลักอยู่บน ธุรกิจดั้งเดิมนะครับเข้าเล่นเกมรายได้ยังอยู่ในรูปแบบของเงิน fiat นะครับหรือเงินสกุลจริง นะครับรายได้บางส่วนเท่านั้นที่อยู่บน โทเก้น นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะฮะที่มีความผันผวนของตลาดคริปโตสูงเนี่ยธุรกิจของเรานะครับก็จะรับผลกระทบ นะครับจากความผันผวนนี้น้อยมาก นะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับก็เป็น safe haven นะฮะในช่วงของสภาพตลาดคริปโต winter แบบนี้ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็นหนทางที่เร็วที่สุดในการเข้าไปสู่เว็บ 3.0 นะครับเพราะว่า ระยะเวลานะครับถ้าจะรอพัฒนาเกมเว็บ 3.0 จริงๆเนี่ยนะครับแล้วให้ออกมาแล้วคุณภาพดีเท่ากับเกมปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า 3-5 ปี วันนี้ทำไมต้องรอวันนี้เรามีแพลตฟอร์มที่สามารถทำให้เว็บ 2.0 เกมดีๆเนี่ยนะครับขึ้นมาเปิดให้บริการในโมเดลแบบนี้ได้ นะครับ สุดท้ายนะครับ ทุกคนที่อยู่บน Ecosystem เป็น Stakeholder ของแพลตฟอร์มเรานะครับก็จะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ผู้พัฒนาเกมนะครับก็จะสามารถที่จะมาทำงานร่วมกับ นะครับ Astronize ในการที่จะเปิดให้บริการในภูมิภาคนี้นะครับโดยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การทำเกม Publishing อยู่แล้วนะครับไม่ต้องรอมีเกมแล้วเปิดได้เลยไม่ต้องรอพัฒนาใหม่ Time to Market นะครับมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างที่เรียนไปแล้วว่า Play and Earn สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่า 3 เท่า ฐานลูกค้ากว้างขึ้นได้ทั้ง User ที่เป็นเกมเมอร์และ User ที่เป็น Crypto Investor นะครับสามารถสร้างความแตกต่างของเกมให้เซ็กซี่มากขึ้นแทนที่จะ launch เกมในโมเดลดั้งเดิมนะครับเป็น Play and Earn จะมีความเซ็กซี่มีความน่าสนใจกับผู้เล่นมากขึ้น Life Cycle ของเกมยาวนานขึ้นในขณะที่ฝั่ง Astronize นะครับเราก็เป็นทั้งผู้ให้บริการเกมหรือว่าเกม Publisher บวกกับเป็น Platform Provider นะครับแล้วเราสามารถที่จะ Scale up นะครับไปสู่ตลาดโลกได้ นะครับแล้วก็ เรามีโมเดลในการสร้างโมเดลทางธุรกิจที่ได้ รายได้ที่หลากหลายในขณะที่เป็นผู้เล่นนะครับผู้เล่นก็จะได้เล่นเกมที่มีคุณภาพและสนุกอย่างแท้จริงมีสังคมในเกมที่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นมีความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ในเกมสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้นะครับมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการเล่นเกมนะครับอยู่ในระบบนิเวศที่ยั่งยืนนะครับมีโอกาสทำกำไรจากโทเก้นด้วยถ้าเกิดโทเก้นมันมีราคาที่สูงขึ้น นะครับแล้วก็ เล่นอยู่บนแพลตฟอร์มที่มีความน่าเชื่อถือ ในขณะที่คนที่สนใจมาลงทุนนะครับซื้อเหรียญ ICO นะครับของ AST Token ก็จะได้สามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจจากแพลตฟอร์มนะครับที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดคริปโตในปัจจุบันนะครับเพราะว่าธุรกิจของ Astronize ยังคงอยู่บนธุรกิจฐานอยู่บนธุรกิจดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเกมดีๆ ควบคู่ไปกับการลงทุนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับผมก็หมดเวลาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่าคร่าวๆให้ทุกท่านทราบว่าสิ่งที่ Astronize กำลังทำนั้นคืออะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ